คือยายกูบอกว่า ไม่ให้เอาห้ามเอาผู้ชายเข้าห้องนะ เดี๋ยวเป็นขี้ปากเขา
ฮะ เดี๋ยวอะไรนะ
เดี๋ยวอะไรนะ
เป็นขี้ปากชาวบ้านไง เดี๋ยวแบบ <laughs> เดี๋ยวเขาเมาอย่างเงี้ย
ไม่นะ เราถ่ายวันเดียว
อันนั้นอะไรวะอ๋อนม
เออ
ไม่แกะแพ็ควะ
กูมีนี่ด้วย ทุเรียนทอด นี่กำลังแก่อยู่ไงแหกตาดู
ตอนแรกกูเห็นมึงแช่ทั้งแพ็คเลยในตัวทำไมทำอย่างนั้น
ไม่ได้แช่แม่กูแช่
นั่นอะไรวะแก๊สเหรอ
ชิป
อยู่ตั้ง 4 ปี
เราไม่ต้องเอาไป
renovate เองเลยโบกปูนมาก่อเองแม่งเลย ต่อท่อเองจากห้องข้าง
เนี่ยน้ำตาลเนี่ยหน้ากล้องเนี่ยหน้ากล้องเนี่ย
ก็ผ้าเช็ดมือ
ๆอ๋อนั่นคือผ้าเช็ดมือ
ปากไอ้เหี้ย
อ๋อเป็นหม้อมีหม้อ
มีหม้อ
ตะ
เหี้ย
เขา
แม่กูบอกว่า
นั่นอะไรวะ
แม่กูบอกว่าแม่จะให้มุกเป็นสิ่งนี้
เฮ้ยมันเหมือนบะหมี่จีนบ่
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกในเซเว่น
อ๋อ
กูอยากได้แม็กกี้มีแต่น้ำปลา
ปั๊มเอ้ยแม็กกี้กับน้ำปลามันคนละอย่างกันนะเว้ย
เออกูรู้ก็มันมีแต่น้ำปลาไอ้เหี้ยนี่กูมีรองเท้า
โอ้มึงหลายคู่ยังวะ